ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผมร้านสุสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ ก็มีนะครับ แมคโครมานำเสนอนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็น KOMATSU นะครับPC 40R-8 นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นรถมือสองญี่ปุ่นนะครับนำเข้าแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตู้หัวเก๋งสวยนะครับ ตัวนี้เป็นคอนโซลสั้นนะฮะ เป็นแท็กยางนะครับ สภาพดีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เซลเก่งนะครับ test ทดสอบระบบให้ดูนะครับ เราลองเดินหน้าถอยหลังครับ เดินหน้า โอเค ถอยหลังครับถอยหลัง สวิงตัวสวิงซ้ายสวิงขวาให้ดูหน่อยสวิงหมุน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 ตัวหมุนตัว นี่ตัวนี้นี่ หมุนมาหมุนไม้รอบเลย นะฮะโชว์ตัวให้หมุนรอบเลยนะฮะ นี่นะครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะ หมุนกลับครับหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับครับ ดึงบูมเข้าดึงบูมออกดึงบูมเข้าบูมเข้าข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายข้างมือมือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายเซลอ่ะ ยืด ดึงเข้า เอาตักครับตัก ตัก นะครับ อันนี้ก็เซลเก่งเป็นคนขับนะครับอันนี้ฝึกหัดขับด้วยแล้วก็รีวิวด้วยนะฮะเอาวางบูมครับวางบูม ยกขึ้น นะฮะยืดบูมไปยืดบูมยืดบูมครับข้างซ้าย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 ยืดยืดครับยืดยืดไปยืดไปยืดไปให้สุด ข้างซ้ายยืดยืดแปลงหน้ายืดแปลงหน้าข้างซ้าย ข้างซ้ายมือซ้ายมือยืดยืดยืดบูมแปลงหน้า โอเค หงายบุ้งกีขึ้น ข้างนู้นข้างขวาข้างขวา นะครับ โอเควางลงมาวางบูมลงมา ดึงบูมเข้าครับดึงบูมเข้าข้างซ้ายมือข้างซ้าย ดึงเข้า นะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเครื่องนิ่มๆนะฮะตัวนี้นะฮะ ใบมีดหน้าลองวางใบมีดหน้าครับ กดยกตัวขึ้นกดไปเลยกดไปเลย ยกตัวขึ้น โอเคนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ดีนะครับยกขึ้น ยกขึ้นอีกยกให้ลอยเลยไม่ใช่ยกใบมีดขึ้นยกเก็บใบมีดอ่ะ ดึงขึ้นหาตัวดึงขึ้นไปข้างบนดึงไปบน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น KOMATSU นะครับ PC 40R เป็นรถมือสองญี่ปุ่นนำเข้านะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพตู้ก็สวยๆนะฮะ นี่นะครับ โทนสั้นนะฮะ เธอดูเลขกิโลกี่ชั่วโมง
6,996
6,996 ชั่วโมงนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับ KOMATSU นะครับสภาพ ตัวเดินนะครับล้อตัวเดินดีนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญมาเลือกชมดูได้ครับหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเบอร์โทร 0861026521 นะครับ อีกเบอร์นะครับเป็นเบอร์เซลเก่งนะครับ 0930899494 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญเลือกชมดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ